อน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาเบิ่งหวยลาวของวันที่ 14 ตุลา 2565 อ่ะ วันที่ 12 เข้า 1 ตัวเดียว เข้า 1 ตัวเดียวนะ หวยมีเข้ามีหลุด อย่าสิว่ากันเด้อ แอดให้ด้วยใจนะ วันที่ 14 ครบบนล่างในตารางเดียวกัน เลขเด่น 6 7 8 นะ ถ้าบ่มักตัวจับในตารางนะ เอาตัวอื่นมาจับเอาก็ได้ มันเห็นบ่ คือตัวเนี้ย มันเข้าเบิ้ล 11 เลขเด่นแอดสิบอก เลขเด่นก็คือสามตัวข้างบน 6 7 8 คือเลขเด่นนะ ครบบนล่างในตารางเดียวกัน ถ้ามันบ่มาในตารางมันก็เอาตัวอื่นมาจับใส่ก็ได้ แต่ว่าเลขเด่นมันสิเป็น 6 7 8 ถ้าบ่มักในตารางจับใส่กันก็เอาตัวอื่นมาจับใส่ก็ได้ เอา 3 4 5 มาจับใส่ก็ได้ แล้วแต่นะ หวยมันมีเข้ามีหลุดนะ อย่าว่ากันเด้อ 72 27 เป็นเลขดับของแอดนะ มายาก แต่ว่ามันเคยหลุดอยู่งวดหนึ่ง แต่ถ้ามักก็แล้วแต่เอฟซีซื้อได้ แต่ว่าอย่าหลาย มันเป็นตัวดับนะ แอดก็บ่มีหยังหลายเท่านี้ละ อย่าเผลอเด้อ เผลอแล้วมันลอยมาโลด อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันเด้อ ลาวพัฒนาเด้อ 14 ตุลา 2565 เป็นกำลังใจให้กันเด้อ สวัสดีจ้า